สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทปีพศนี้นะครับท่าน เพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่าน เรามาดูกันครับว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่และที่สำคัญครับ เหรียญที่ จะเป็นเหรียญที่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่ครับถ้าท่านมีอยู่นะครับถ้าติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากแล้วก็ท่านมีเฮแน่นอนครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า มันหายากครับราคาสูงทีเดียวครับท่านสำหรับปี เหรียญ ปีพศที่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับไม่ว่าจะเป็นปี อันดับที่เท่าไหร่ครับก็แล้วแต่เป็นปีพศไหนก็แล้วแต่ครับถ้าติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากแล้วก็ เฮครับมีเฮแน่นอนครับท่านแต่ว่าที่ดีที่สุดคือตั้งแต่อันดับที่5จนถึงอันดับที่1ครับอันดับที่1จนถึงอันดับที่5นี่แหละครับท่าน แต่อันดับที่6ถึงอันดับที่10เนี่ยราคาไม่สูงเท่าไหร่ครับแต่ยังไงก็ยังราคาดีอยู่ดีนะครับท่าน เพราะว่าเหรียญที่ไม่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนั้นราคา ก็สูงอยู่แล้วครับแล้วมาเจอติดที่ติดอยู่1 ใน 10อันดับยิ่งสูงกว่าเดิมเลยครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ เรามาดูครับว่า เหรียญนี้เป็นลักษณะแบบไหนครับสำหรับเหรียญ5 บาทพระเศียรเล็กนี้ครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยเก้าเหลี่ยมนะครับนับดูก็ได้ครับว่าเก้าเหลี่ยมไหมนับหนึ่งสวยงามมากนะครับ เหรียญนี้ครับ คิวโพลิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ย คิวโพลิเกิลผสมทองแดงนะครับก็โอเคอยู่นะครับนี่ครับตัวหนังสือชัดเจนมากครับไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังแล้วก็บรมรูปพระองค์ท่าน สำหรับบรมรูปพระองค์ท่านนี่รู้สึกจะมีการสึกหรออยู่นะครับ สึกหรอพอสมควรครับท่านแต่ไม่ถึงกับมากมายอะไรก็ยังเห็นชัดเจนอยู่นะครับแต่ก็เป็นการ สึกหรออยู่พอสมควรครับสังเกตดูดีๆครับนี่ครับ บนเบื้องหน้าพระองค์ท่านนี่ครับแล้วก็พระเศียรพระองค์ท่านนี่ครับรู้สึกจะสึกหรอไปพอสมควรครับแต่ด้านหลังลงมานี่ไม่เป็นไรครับปกติธรรมดาครับ แล้วก็ ชุดครุยของพระองค์ท่านก็ปกติธรรมดาครับ สวยงามเหมือนกันนะครับแต่เหรียญนี้ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชครับตัวหนังสือชัดเจนมากนะครับท่าน ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่ 9ครับท่านเห็นชัดเจนไหมชัดเจนมากครับท่านแล้วบรมรูปพระองค์ท่านไหนดูสิครับเป็นไงมั่งเนี่ย ก็มีการสึกหรออย่าง ว่านั่นแหละครับท่านก็ไม่ถึงกับมากมายแล้วก็เห็นความชัดเจนอยู่นะครับ มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับโอ้โหครับยิ่งดูใกล้เท่าไหร่ยิ่งเห็นชัดเจนสวยงามมากเลยครับขอบเฟืองนะครับเนี่ยสุดยอดนะครับดูสิครับ คมชัดแจ๋วเลยมากเลยครับท่าน ไม่มีการสึกหรออะไรเลยนะครับท่านรอยบุบรอยบี้ไม่มีเลยครับแม้แต่ขอบเหลี่ยมก็ยังไม่มีรอยบุบรอยบี้นะครับเหรียญนี้ครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ ประเทศไทยครับพ.ศ. 2541 ครับท่าน ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากซะด้วยนะครับสำหรับปี 2541 เนี่ย อยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่เอ่ย อันดับที่ 5 ครับท่าน อันดับที่ 5 ของเหรียญที่หายากนะครับปี 2541 เนี่ย ส่วนตรงกลางนี่คือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับเนี่ยวัดเบญจมบพิตรก็คมชัดเจ๋วสวยงามมากนะครับเนี่ยไม่มีตำหนิอะไรเลยครับ ต่ำลงมาอีกนิดครับนี่ครับกระเบื้องครับท่านดูใกล้ครับกระเบื้องเลยครับเห็นไหมกระเบื้องครับเป็นชัดเจนไหมทุกแผ่นเลยนะครับเนี่ย และล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2541 นี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่ 7,863,000 เหรียญนะครับท่าน 7,863,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC เหรอครับเขาให้เท่าไหร่ครับ ราคาของเหรียญนะครับปี 2541 เนี่ย ตกอยู่ที่เหรียญละ250 บาทครับท่าน ทำไมน้อยมากก็ไม่รู้ครับ250 บาทนะครับนี่สำหรับปี 2541 เนี่ย ขยับขึ้นมาจาก200เป็น250 บาทไปแล้วนะครับสำหรับปี 2541 นี้นะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละเท่าไหร่เอ่ยตกอยู่ที่เหรียญละ30 ถึง 45 บาทเลยนะครับ